ทำไมถึงเลี้ยงปล่อยธรรมชาติแบบนี้พี่
ก็คือเราไม่ให้หมูเครียดครับ เขาจะได้แบบอารมณ์ดีครับมีความสุขใช่
อ่า ก็เรียกว่าหมูป่าอารมณ์ดีเจ้าของก็อารมณ์ดีด้วยเพราะว่าข้างๆก็มีปลูกต้นอารมณ์ดีอยู่
ครับ ครับอารมณ์ดี
ไม่ใช่เทคนิคคือเขาคืออะไรรู้ไหม
<laughs> ครับ
เขามีการลดต้นทุนในการเลี้ยงหมูป่ายังไงให้แบบว่ามีตังค์เหลือ เอางี้ดีกว่า
เพราะว่าเราอะอยากศึกษาหมูป่าตั้งแต่เล็กๆ การกินอยู่เขาเป็นยังไงใช่
อ่าฮะ
เราจะได้แบบว่าพัฒนาต่อไป
ครับ ใส่กระเป๋าไปเลี้ยงบ้านดีกว่า
เหมือน เหมือนลูกหมาเลย
น่ารักน่ารัก บอกเลยครับว่าเขาเลี้ยงกันแบบนี้แล้วก็คือน่ารักมากๆ ลูกหมูป่า โอ้โห วันนี้เกษตรสัญจรครับ พามาที่ Indy สองสี่เก้าเก้า Farm ครับ จะพามาดูนี่ การเลี้ยงหมูป่าแบบนี้เลย ซึ่งสามารถสร้างเป็นรายได้เสริมให้กับตัวคุณเองในการทำการเกษตรได้อีกด้วยครับ แล้วก็คนที่จะให้ความรู้ก็อยู่ตรงนี้แล้ว พี่ยงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมถึงเลี้ยงปล่อยธรรมชาติแบบนี้พี่
ก็คือเราไม่ให้หมูเครียดครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติจำลองธรรมชาติเขา
อือฮึ
คือเขาจะได้แบบอารมณ์ดีครับมีความสุขใช่
อ่า ก็เรียกว่าหมูป่าอารมณ์ดี เจ้าของก็อารมณ์ดีด้วยเพราะว่าข้างๆก็มีปลูกต้นอารมณ์ดีอยู่
อ่าครับ ครับอารมณ์ดี
ไม่ใช่หยอกให้เขาได้ออกกำลังกายไม่ไม่ได้ว่าเลี้ยงแบบอยู่กับที่กับที่กับที่แบบนี้ใช่ไหมพี่
<laughs> เออโถ ใช่ครับหลักๆ หมูจะได้ไม่เครียดและมีมีผลต่อกับการออกลูกด้วยครับ
ครับผม ครับผม
ครับผม
เมื่อก่อนนี้เลี้ยงกี่ตัวพี่
เมื่อก่อนเริ่มต้นเลยจากหมูตัวเล็กครับเลี้ยงหมดเจ็ดตัวครับ
ครับ ก็คือเลี้ยง
ตัวเล็กๆเลยซื้อมาลูกหมูเลยครับ
รอพี่ตัวเท่าไหร่พี่
ตัวละห้าร้อยบาทครับผม
ตัวละห้าร้อย
ใช่
ซื้อมาเจ็ดตัว ตอนนั้นก็น่าจะสามพันห้าได้ไหมพี่
อ่าประมาณประมาณสามพันห้าครับผม
ประมาณสามพันห้าเจ็ดตัวแล้วก็คือเลี้ยงมาปัจจุบันนี้มีกี่ตัวครับพี่
ครับ โอ้ยประมาณเกือบห้าสิบตัว
และระยะเวลากี่ปีฮะ
<laughs> ปีครึ่งครับ
เฮ้ยปีครึ่งมันได้ขนาดนี้เลยเหรอพี่
ใช่ครับ ก็มีซื้อมาเสริมเรื่อย
หมูป่าเนี่ยเท่าที่คุยกันมาหลังบ้านคือเขาค่อนข้างโตไวนิดนึง
ๆโตไวครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ทราบมาว่าสักประมาณ เจ็ดแปด เดือนเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีการทับกันละ
ผสมพันธุ์กันแล้วครับผม
อ่าโอเคก็จะสามารถแบบมีลูกน้อยมีอะไรได้เร็วหน่อยนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็สามารถขายได้เขาขายกันยังไงพี่ตัว
ใช่ครับ ส่วนมากส่วนมากตลาดต้องการอ่าหมูที่ตัวเล็กครับ
ครับผม
อ่าไซส์ประมาณเจ็ดโลถึงสิบโลส่งประเทศเพื่อนบ้านครับ เอาไปทำหมูหันครับผม
อ๋อโอเคโอเคเอางี้ดีกว่าถ้าใครอยากจะเลี้ยงแนะนำให้ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะให้พี่ยงเนี่ยแนะนำเลยครับว่าถ้าอยากจะเริ่มเลี้ยงจะต้องลงทุนเท่าไหร่แล้วก็จะต้องเลี้ยงใช้ระยะเวลานานไหมถึงจะเริ่มขายได้แล้วจะหาตลาดยังไงเดี๋ยวให้พี่ยงแนะนำดีกว่าครับก็
ตอนนี้ตอนนี้ที่ฟาร์มมีประมาณยี่สิบสามแม่ครับผม
ยี่สิบสามแม่
ยี่สิบสามแม่พันธุ์ใช่
โอ้โหแต่จากที่บอกว่าตอนนั้นที่คุยกันไว้ว่าก็คือเริ่มเลี้ยงตั้งแต่เจ็ดตัวเจ็ดตัวเลี้ยงมาปีกว่าก็คือเริ่มได้ขายแล้วเหมือนกันตอนนั้น
ขายขายไปล็อตนึงแล้วครับ
ขายไปล็อตหนึ่ง
ขายไปทั้งหมดยี่สิบห้าตัวเป็นเงินสองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทคืนทุนแล้ว
คืนทุนสบายแล้วครับ
โอ้โหนิ่มนิ่มๆเลยแต่เทคนิคเขาไม่ได้อยู่ที่ที่ตรงนี้นะเทคนิคคือเขาคืออะไรรู้ไหมเขามีการลดต้นทุนในการเลี้ยงหมูป่ายังไงให้แบบว่ามีตังค์เหลือเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวไปเดินดูนิดนึง
<laughs> ครับ ใช่ต้อง
โอ้โหนี่
เนี่ยดูเขาอยู่แบบธรรมชาติ
พี่ยงครับอันนี้ไซส์นี่อายุประมาณกี่ปีฮะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยคือตัวแรกที่ผมซื้อมาเลย
อ๋อนี่ตั้งแต่ตั้งแต่ตัวเล็กๆกันนะพี่
เนี่ยเนี่ยปี ใช่ปีหกเดือนครับน่าจะประมาณเกือบร้อยโลนะเนี่ยนะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
ใช่เลี้ยงมาแต่ตัวห้าร้อยบาท
ครับผมหมูป่าอยากรู้เหมือนกันเลี้ยงเหมือนหมู่บ้านไหมพี่
เลี้ยงคล้ายๆกันครับแต่หมูป่านี่คือจะแข็งแรงกว่า
อือฮึ
ทนทนสภาพแวดล้อมได้ดีกว่าหมู่บ้านกินอยู่ง่ายกินได้ทุกอย่าง
ครับผม อ่าเนื่องจากอย่างที่บอกนะเขาเป็นแบบว่าอ่าเขามีเชื้อแบบสัตว์ป่าอะไรเงี้ยนิดนึงแล้วคุณดูดีน่ารักมากๆดูตัวเล็กอ่ะ
ใช่ สัตว์ป่าใช่ครับ <laughs>
พี่ยงที่เราเห็นนี่ก็คือเป็นตัวเมียทั้งหมดกี่ตัวตัวผู้กี่ตัวพี่ที่มาปล่อยไว้ที่นี่
ถ้าแม่พร้อมคลอดเนี่ยประมาณยี่สิบสามแม่ครับแล้วตัวผู้สี่ตัวตัว
เฮ้ยทำไมตัวผู้น้อยจังพี่
มันจะได้ไม่แย่งกันครับ
อ๋อ โอเค
ใช่ตัวผู้จะได้ไม่แย่ง
ครับผมถ้าสมมุติว่าผมอยากเริ่มเลี้ยงหรือเกษตรกรอยากเริ่มเลี้ยงหมูป่าเนี่ยควรจะต้องเริ่มต้นยังไงพี่เอาตั้งแต่แบบว่าเตรียมพื้นที่เลย
เบื้องต้นก็หาสถานที่นะครับไม่ไม่ต้องใหญ่มากแล้วก็ทำทำคอกให้เขาแล้วก็เริ่มเลี้ยงอ่าแม่สักสองแม่ผู้หนึ่ง
ครับผม ฮะ อ่า อ่าก็ราคาอย่างที่พี่ยงบอกก็จะอยู่ประมาณ
ถ้า ถ้าตัวเล็กก็ไม่ไม่เกิน
ครับผม
หนึ่งพัน บาทห้าร้อยถึง
อ่า
หนึ่งพัน บาท
อันนี้คือไซส์เล็กๆถ้าใครอยากจะเริ่มเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆแต่ถ้าใครอยากจะ
ไซส์เล็กๆเลย ใช่ แบบว่า มีทุนก็
มีใครมีทุนหน่อย
อ่ามีทุนหน่อย
อ่าก็สามารถซื้อตัวแม่พันธุ์ไปได้
ไม่พันครับ
ซึ่งแม่พันธุ์ก็พี่ยงบอกว่าประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพันได้ไหมพี่
ประมาณนั้นครับประมาณนี้ครับ
อันนี้คือพร้อมพร้อมมีน้องเลยไหม
ใช่ใช่เขาเรียกว่าแม่ท้อง
อ่าก็คือแม่ท้องเลย
ใช่แม่ท้อง
โอเคส่วนตัวผู้
ตัวผู้ไม่แพงครับไม่เกิน สี่พัน บาท สามพัน สี่พัน ครับ
อ่ะโอเคลงทุนตีไปง่ายๆสำหรับพ่อแม่พันธุ์
ตัวแม่ท้อง
แม่ท้องสองตัวแล้วก็ตัวผู้ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งครับ
อ่าโอเคอันนี้คือหลังจากเตรียมพื้นที่แล้วใช่ไหมฮะหลังจากนั้นเราก็ปล่อยเขา
เต็มที่แล้ว ปล่อยเขาอยู่ในคอก
ครับผม
หลังจากเขาทับกันแล้วสักพักก็เขาก็จะคลอด
ครับผม
เราก็จะมีรายได้เลยอาจจะคืนทุนเลยก็ได้
อ่าปล่อยให้เขาอยู่เราเลี้ยงอาหารตามปกติให้เขากินปกติ
อ่าให้อาหารให้ให้ใช่ครับ
สักประมาณเดือนสองเดือน
ก็ท้องแล้ว
ก็ท้องแล้ว
ใช่
แล้วก็เวลาเขาท้องนานไหมครับกว่าเขาจะออกลูก
อ่ะสี่เดือน
สี่เดือน
ใช่ครับ
เอาจริงๆอ่ะผมว่าประมาณสี่ห้าเดือนอ่ะประมาณห้าหกเดือนผมว่าสามารถก็คือพอเขาท้องพออะไรออกลูกมาอะไรมาอะไรเงี้ยก็มีรายได้ได้แล้ว
มีรายได้แล้วครับ
โอ้โหอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเพราะว่าใช้เวลาเลี้ยงไม่นานแล้วก็การดูแลเนี่ยเท่าที่คุยกันหลังบ้านกับพี่ยงเมื่อกี้พี่ยงบอกว่าอ่าเราแค่ให้อาหารเขาช่วงเช้าแล้วก็ที่เหลือก็ปล่อยให้เขาเดินปล่อยให้เขาเล่นมีพื้นที่ให้เขาแบบได้ได้เดินได้ไถได้อะไรได้ออกกำลังกายใช่ไหมพี่เขาจะได้ไม่เครียดแล้วก็อารมณ์ดีแล้วก็ช่วงเย็นมาให้อาหารอีกรอบหนึ่งแค่นั้นเองเลี้ยงหมูป่าเนี่ยเขามีโรคมีอะไรไหมพี่
ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ ตั้งแต่เลี้ยงมาไม่มีเลย
ครับ ก็คือยังไม่เคยเจอเลย
ไม่ตายด้วยใช่
ครับผมแล้วก็คือพื้นที่ก็คือแบบนี้เลย
ก็ตามสภาพที่เห็นเนี่ยเขาอยู่ได้ของเขาตรงนี้เนี่ยเขาก็เริ่มทับแล้ว
เนี่ยเอ้ยโอ้โหนี่ไอเสือเอาแล้วไอเสือเล่นแล้วอันนั้นนั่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 น
<laughs> ครับ
โอเคอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของเขา
เนี่ยคือธรรมชาติของเขาใช่
ครับ แล้วก็คือเท่าที่สังเกตเห็นก็คือเวลาเขาออกลูกมามีตัวเมียออกลูกอะไรมาก็คือเราก็ไม่ได้ขังแยกเลยก็คือปล่อยให้เขาอยู่ธรรมชาติแบบนี้เลย
ไม่ ใช่
อันนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วเขาก็มี
ใช่
กัดกันบ้างนิดหน่อย เอาละครับตอนนี้พี่ยงเขาก็กำลังเตรียมอาหารที่จะมาให้น้องหมูกันต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นเคล็ดลับที่สามารถเปิดเผยได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการลดต้นทุนของเขาว่าเขาสามารถลดต้นทุนในเรื่องของอาหารหมูยังไง